สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธภา รถพูนนะคะ วันนี้จะมาคำนวณหาค่า QI ค่ะ มีข้อมูลดิบดังนี้นะคะ ขนาดทาง ระดับตามขวาง ระดับตามแนวดิ่ง ระดับตามแนวยาว และค่าทวิตค่ะ โดยมีตัวแปรที่เราจะต้องหาดังนี้นะคะ มี x มี m หรือ x bar เอส โอ กำลังสอง หรือความแปรปรวน S หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ordinate บวก ordinate ลบ ค่า พี หนึ่ง และ พี สอง ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาหา m หรือ x bar ค่ะ ค่านี้เราหาได้จากผลรวมอัตโนมัติของโปรแกรม Excel นะคะ พอเราหาค่านี้ได้เสร็จ ต่อไปเราหาค่า เอส โอ กำลังสอง หาได้จาก เท่ากับ var p นะคะ จากนั้นเราจะคลุมข้อมูลที่เราต้องการหาค่ะ แล้วก็ enter ได้เลยค่ะ จะได้ชุดข้อมูลอย่างนี้นะคะ พอเราหาครบทุกชุดข้อมูลแล้วนะคะ ของ เอส โอ กำลังสอง ต่อไปเราจะหาค่า S ค่า S จะหาได้จาก เท่ากับ S T D E V p นะคะ เราจะคลุมชุดข้อมูลที่เราต้องการหาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ enter จะได้ข้อมูลดังนี้ค่ะ พอเราหาครบแล้ว เราจะมาหาค่า ordinate บวก และ ordinate ลบนะคะ ค่า ordinate บวก หาได้จาก sigma ลบ m ส่วน s ค่ะ ค่า ordinate ลบ หาได้จาก sigma บวก m ส่วน s ค่ะ sigma ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ในที่นี้เราจะใช้ความเชื่อถืออยู่ที่ สอง ค่ะ เพราะ สอง มีความน่าเชื่อถืออยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้สูตรการหา ordinate บวก คือ สอง คูณ s ลบ m ส่วน s ค่ะ ดังนี้ค่ะ พอเราหาครบทุกชุดข้อมูลแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะมาหาค่า ordinate ลบ หาเหมือนกันค่ะ ใช้สูตรเดียวกัน แต่ว่าเราต้องการชุดข้อมูลที่ติดลบ ดังนั้นเราจึงนำลบหนึ่งเข้าไปคูณทุกชุดข้อมูลเลยค่ะ พอเราหาครบแล้วนะคะ เราจะมาหาค่า พี หนึ่ง และ พี สอง โดยการนำค่า ordinate บวก และค่า ordinate ลบ ไปเทียบกับตารางค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดหก ศูนย์จุดเจ็ด แถวที่หก ก็คือ ศูนย์จุดสองสองสามหกสาม ดังนี้นะคะ ค่า ordinate ลบก็คือ สามจุดสองสาม สามจุดสอง บรรทัดที่สามก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสอง ดังนี้ค่ะ พอเราเทียบตารางครบทุกชุดข้อมูลแล้วนะคะ เราจะหาค่า QI เปอร์เซ็นต์ ค่า QI เปอร์เซ็นต์ ค่า QI เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ดังนั้นเราต้องเอาค่า พี หนึ่ง และ พี สอง มาคูณ หนึ่งร้อย ทุกชุดข้อมูลก่อนนะคะ พอเราคูณเสร็จแล้ว ดังนั้นเราก็คำนวณหาค่า QI ได้เลยค่ะ โดยการนำ พี หนึ่ง มาบวกกับ พี สอง นะคะ พอเราคำนวณเสร็จแล้ว ครบทุกชุดแล้วนะคะ เราจะมาดูสภาพทางจากการเปรียบเทียบดังตารางนี้ค่ะ ยกตัวอย่าง เช่น ค่าทวิตนะคะ ยี่สิบจุดสี่ ค่าทวิต เราจะดูตรงนี้ค่ะ ยี่สิบ อันนี้ สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด ค่ะ อันนี้คือ ยี่สิบจุดสี่ ก็คืออยู่ในเกณฑ์นี้อยู่ค่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ พอเราเปรียบเทียบเสร็จแล้ว เราจะมาคำนวณหาค่าดัชนีความไม่สม่ำเสมอของทางรวมนะคะ โดยการนำ คิว หนึ่ง นำ QI ค่ะ นำ QI ที่เราหาได้มาทั้ง ห้า ชุดข้อมูลนี้นะคะ มารวมกันแล้วหารด้วย ห้า ค่ะ จะได้เท่ากับ สิบแปดจุดห้า นะคะ ดังนี้ค่ะ แล้วเราจะมาเปรียบเทียบกับตารางนี้เหมือนเดิมค่ะ สิบแปดจุดห้า อยู่ในเกณฑ์นี้นะคะ โดยรวมแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ จบแล้วนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ